สวัสดีท่านผู้ชม เฮ้ยหอบค่ะหอบ <laughs> ย้อนแสงสักหน่อยนะคะสักครู่หนึ่งจะอยากจะให้ชมสามแยกน้ำกำลังเดือดสะท้อนพระอาทิตย์นะคะ ก็เลยให้ชมแบบนี้สักหน่อย เลี้ยวเลยนะคะท่านผู้ชมสามหัวเรือลากจูง โอ้โห โอ้ยล้ำหน้ากล้องท่านผู้ชมดู <laughs> ใจหายแวบ ลำนู้นก็ใช่ย่อยพรปิยะ91ลำฝ่ามือสุดนะคะธงแดงๆ เจอลูกประทานน้ำเข้าไป ทีมนี้เป็นทีมของพรปิยะนะคะ สวยงามสวยงามท่านผู้ชมดูลำที่สอง อย่ามืดสิอย่ามืด มืดเห็ดหยาง ลำที่สองนะคะท่านผู้ชม นั่นนะ ดูเป็นไง ดูตากล้องท้ายเรือนะคะนั่งแบบชิลสบายสบาย โอ้ยดูลำข้างๆพรปิยะ91ท่านผู้ชมดึงไปแบบเอียงๆ สามหัวเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชม ขบวนนี้ไม่มีเรือขนาบข้าง เอ๊ะทำไมไม่มีเรือขนาบข้าง แม่ตุ้มไม่ดูนะมันมาแค่สองเรือโป๊ะค่ะ <laughs> สองเรือโป๊ะ บ้านนาก็ยังสนั่นอยู่นะคะท่านผู้ชม โอ้ยเรือต่องท้ายลำกระจิ๋วหลิว ลำเล็กน่ารักตะมุตะมิ เล็กจริงๆท่านผู้ชมเรือตรงท้ายช่วยดันอยู่นะคะน่ะ ดึงดึงดันดันนะคะ โอ้โห เอียงทะเลโชว์ใต้ท้องเรือ สวยงามสวยงามขบวนนี้ สุดหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันไปนะคะ กับ3หัวเรือลากจูง1เรือตรงท้าย ไม่มีเรือขนาบข้างเพราะมาแค่2เรือโป๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม